วันนี้ เรามาอยู่ที่ เขานางนอน
นี่เริ่มเดินขึ้นแล้วนะคะ จากทางนี้เมื่อกี้รถมาส่ง เป็นไงบ้างคะ
ฮะ
เป็นไงบ้างคะ
นี่ไง
เข้าใจว่า
จะมาเมื่อยเทนอจะมาเมื่อยเทนอ เดินมา200 เมตรเหนื่อยแล้วครับ
โอ้ย อุ้ย เริ่มเข้าป่าแล้วนะฮะ เป็นทางชัน ขึ้นไปเรื่อยๆ วันนี้เราอยู่กับพัน เป็กจุกระหุย หยุดดูอะไรกันฮะ สิ่งนั้นคืออะไรฮะ
อะไร
หยุดดูอะไรกัน
อยู่ไหนเนี่ย เสาครับเสางาบงาบ
สาวงาบเหรอคะ แปลว่าอะไร ภาษาอีสานว่าละคำ ต้องมีคำไม่ดีแน่
เต่าก็คือ
เหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยมากมาก
เหนื่อยแบบหายใจบ่อยๆอ่ะ
อ๋อ หายใจโวยๆหายใจโวย
หายใจเหมือนแบบสะงาบสะเงยอ่ะพี่
ๆพังงาบพังงาบเหรอ ลำบากเดินแล้วยังต้องลำบากแปลภาษาอีก
ไปกันเลยไป
ปีก็น้องแล้วน้องไม่แรงเลยปีนึกว่าน้องยินยอมและปีชุดเต็มปอดเลย ได้ยินเลยไหมกับมัน
ได้
ฮะ
ได้ยินเลยอย่างง่ายเลยเหรอ
ปีก็น้องแล้วนึกว่าเอ็นน้องไม่แรงเลยนึกว่าน้องยินยอมปีชุดเต็มปอดเลย
เปล่าเองมั้งวะ มาต่างซ้ายทั้งเด็กไป
ตลอดไป
เป็นน้ำสมุนไพร
ครับตอนนี้คือ
ตรงอนุรักษ์ไว้
จะบอกว่าอร่อยมากเลย
น้ำอะไรหรอ
5 ดาวเลย
น้ำอะไร
น้ำอมฤต
น้ำตัวไหนเดียวนะ
กินแล้วหน้าเด็กไหมคะ
คือเป็นแนวกันว่า
เอามาช็อตนึง อยากหน้าเด็ก
เราต้องตึงที่สว่าง
เคยเล่นในสารคดี แต่ไม่เคยเล่นตอนจริง เนี่ยใบเล็กๆ
ไหนอ๋อ
เคยดูในสารคดีอมรินทร์ ไม่เล็กนะพี่ใบเล็ก
เนี่ยต้นเล็กต้นนี้
กินแล้วมึงกวาดเรียบทั้งซอยเลยอันนี้ไหมเนี่ยแบบนี้ไหม
ก็ขึ้นมา แต่ก่อนประกาศป่าไม้ชุมชน ฮะ
ไอ้สัญญาแล้ว
เอาขึ้นจากงานก็ขึ้น
ความสูงหอบ
เลวานี่นวล
ก็มักกันไปนะ
ลูกมาเวอรี่
มาเวอรี่เออ ลงเลยลูกเอามาลงเลย
ลูกมาเวอรี่ลูกมอน
ยังหล่อเหมือนเดิมเลยอ่ะ
มักแล้วก็คลัน
ความชันไม่สามารถทำลายความหล่อของโจรได้เลยจริง
มักกายไหว
แต่ว่าไม่เป็น
หอมหอม
หอมหอมมานี่เลย
ๆยิ้มหอบ
ยังสู้กันยังสู้กัน
ซับเลยแล้ว
ผมว่าสามน่าจะไม่พอพี่คืนนี้ วันนี้เรามีผู้สนับสนุนหลักนะครับ เป็นน้ำอมฤต กินแล้วกระชุ่มกระชวยครับกระชุ่ม
ใครมันตาตกเต้นเมาตะการเลย
ภาษาอีสาน
น้ำนี่
กินแล้วสดชื่นครับน้ำอันนี้
ไหนมี
สดชื่นหัวแต่ขาเปียครับตัวนี้
พอนะครับเอาภาษาใต้ด้วย
แรงไม่ได้ครับแรงไม่ได้
เป็นคนที่ไหนดิ คนไหน คนนคร
คนนคร นครพนม มุกนี้ยังได้มุกนี้ยังได้
ดำ
ดำเลี่ยม
ไอ้นี่เกี้ยมอันนี้ไม้เกี้ยม
เคียมแปลว่าดำเหรอ
เกี้ยมแปลว่าดำดำ เละ
โคตรเคี่ยม
บ้านผมก็เละ
โคตรไอ้เคี่ยม
กูเลยเนาะ
พี่ใหญ่ของเรานะคะ
อีสานเรียกว่าขี้สูตร
เท่สุด
ขี้สูตรบ้านน่ะขี้สูตรบ้านเท่ามันบ่ายนั่นน่ะ
เล่นแม่ขี้สูตรนะครับ
คืออะไรอ่ะ
ขี้สูตร
ชัยนรงค์นะครับ
ต่อได้กูไม่เห็นเดียว
วันนี้มีช้างเผือกเหรอ
แต่ตอนนี้ขมมาก
เอาน้ำหวานปะ
ฮะ
เอาน้ำหวานปะ
ไอ้นั่นน่ะ มีอะไรหวานๆไหมจ๊ะ
อ๋อมีลูกอมนี่นะ อ้าว จากที่กินปลาไหลเผือกเข้าไปเป็นไงนะ
น้ำลายฟงเลย
น้ำลายพุ่ง
ถ่ายให้ไหม
ไม่เป็นไรค่ะถ่ายตัวเองอยู่แล้ว
อ๋อถ่ายตัวเองอยู่
ใช่
ถ่ายตัวเองด้วย
เส้นทางที่เรามาเมื่อกี้
เมื่อกี้เหรอคะ อ๋อ
โอเค
งอ
เอานี่นะ หนึ่ง
แต่ถ้าวันถ้า
ไปประมาณ2 โล
อันนี้คือป่าแดง
ตอนลงไม่เป็นไรตอนขึ้นนี่ถึงจะตาย
แล้วก็อีกแคมป์หนึ่งอันนั้นติดลำธารเลยอีกแคมป์ที่สอง
ป่าแดงก็จะมีต้นไม้สีแดง ตรงนี้เป็นต้นไม้สีแดง อันนี้จะเดินเข้าแคมป์นะคะ
เหนื่อยไหมจ๊ะ
ไม่เลย
เหรอจ๊ะ
ชิว แต่เนินเมื่อกี้
ก็ไหวเดินกลุ่มล่าคนเดียวอ่ะ
ปลายาไม้ นี่เป็นต้นปลายาไม้
ปลายาไม้เอาไว้นั่นดีก็เรียก
ก็บอกว่าบ้านล่างหนึ่งต้องมีไม้นี่อยู่
พญาไม้อันดีก็เรียกว่า ไอ้นะอีกชื่อนึง
เดี๋ยวนะ
มันแบบเรือดีอ่ะ
ไม้มงคล
ไม้มงคล
อะไรอ่ะอันนี้เนาะ
อีกชื่อนึงไอ้นะบีลืมชื่อ
ผมจำไม่ได้ไงเจ้าก็ว่าเจ้าว่า เตี๋ยวปลาเด็ดใส่เปล่าสักใบจ้องใบก็ว่าถ้าจะไม่ยุ่งตั้งวันก่อนนั่นนะผมก็เด็ดไปจ้องใบใส่เปล่าจะไปจับปึ้งเต็มมัดเลยนะ
พญาไม้ก็ว่าไอ้นี่นะคืออีกชื่อนึงกุลนี่
น้องรู้จักไหม พญาไม้รู้จักเหรอเรื่องของขลังต้องถามคนนี้
สองใบ ไหนโชว์สิ พัดดม พญาไม้เขาให้พกไว้นะคะ เพราะเวลาไปจับผึ้งผึ้งจะไม่มา
มา
เมื่อกี้มาบึ้มด้วย
ปกติข้างหลังก็มีทะเลหมอกเต็มหมดเลยอยู่ว่าผมอยู่ว่า แต่ว่าคนที่ว่าคนมันตกชื้นๆอ่ะมันจะมีทะเลหมอกด้วย
ป่าอย่างนี้น่าจะมี น่ามีทากเลยพี่เนาะ
ไม่มี
นั่นแหละ ใช่เลยอย่างเงี้ย
ดีแล้วและไม่มีแต่ถ้ามีอ่ะเนอะ
มันมีไหม
ไม่รู้
ไม่มีเลยหน้าพ่นอะไรก็ไม่มีเลย
มีแต่เห็บเกินมา เป็นใบดูแต่ว่า ตอนประมาณสัก ช่วงก็ยึดยางอ่ะช่วงนั้นจะมีเห็บมา
อยู่ประมาณต้องเดือนว่าวะ
ปลายธันวาปลายธันวา
ธันวา
อ๋อโอเค
ปลายธันวาเห็บ
เอวยังไม่ถึงดิ
มีเห็บด้วยเครื่องครับลุง
หลังจากนั้นก็ไม่มี
มันโรยไปปั๊บมันไปออกหมู่บ้านได้เลย ถ้าว่าโรยตัวนี้นะ
สูงแล้วเนี่ย
นี่บอกว่าโรยตัวนี้ก็ตึ้งตั้งนะไปยัง
กลัวความสูงเลย ไปกลัวความสูงเลย
รถตึ้งกันตรงยาง
พี่แบงก์ก็กลัว
นี่ก็กลัว
โอ้ยตรงนั้นดีอ่ะ
ให้ระวังให้ระวัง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 ให้ระวังระวังกระดุดกระเด็ด ไม่ต้องดึงนั่ง
ระวังไม่ต้องรีบ
ค่ะ
ทางนี้ที่เล่นทางที่ไม่ใช่เป็นคนบุกรุก
น่าจะประมาณ
กาเต้น
วัดด้วยสายตาแล้วน่าจะประมาณ50 เมตร50 เมตร
วันนี้ทำ วันนั้นก็เลยนะเดี๋ยวเปิดดุด เดี๋ยวดุดไม่ใช่ไร ระวังดุด
ระวังดุดหัวโตนะ
เนี่ยต่อเดียว
สะดุดหัวตอนะ
ไปไหนวะ
รักจับเลย
จับแล้ว
นู่นตรงนี้มีพึ่งไม้ก่อน
เดี๋ยวตรงนู้นตรงลำตัวเดี๋ยวตรงนู้นไม่มีต้นไม้ไก่กล้วยตรงลำ
ตรงนั้นสวย
อันนั้นนะดัก
ไหนตะโกนคุย
แม็กมึงระวังนะมึงอย่าเผลอนะ
ไอ้แม็กคุยดิ
ไม่
อ้าว
ตอนนี้ตัวก็ไม่ได้ยินเสียงหรอก
อ้าวเจ้าชื่อสาย
แฟนเก่าใช่ไหม
ว่าพญายนี่บอกน้ำกับบอกไป ยิงยิงยิง
สวัสดีครับ อย่านะครับ พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
แคมป์เท่มาก
ที่ซ่อนผมถ้าฝนตกผมนอนตรงนี้ตกครับอยู่นี่
เหรอคะ อ๋อ นอนเคยนอนจริงๆปะคะ
นอน นี่มานอนหลายครั้งแล้ว แต่ตรงนี้ไม่ค่อยกล้า ต้องผูกเอวไว้ ไอ้น้องอยากก้าวไกลหมากหนักนะเพื่อมันหลืนรองเท้าไม่เหมือนของผี นี่ที่เราเห็นมาจากนู้นเมื่อกี้
อ๋อ
นี่เป็นสนต้นสน เขา
อุ้ยตรงนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
มาดูมาดูมาดู
โอ้ยตรงนี้เท่มากเลยค่ะ โอ้ สวยจัง
คุณลงมาเล็กเดียว อันหลังคุณลงมาเดียว
อ๋อครับ
ที่คุณลงมา
ที่เรานั่งแรกตรงนั้นนะ
ที่คุณลงมาแล้วลงไปยานมาอันก็ดังเพิ่ง
ว้าว ฮัลโหล
หนึ่งออกมา
ฮัลโหล เดินมาจากไหนอ่ะ ทำไมไม่ชวนพี่มาทางเดียวกัน
เพิ่งมานู่นเราต้องมาแต่ลักนี่
ครับ
แต่ถ้าเล่ลักนี่ต้องไปเล่จากลักนู้นโอ้ไกลเลยไหม
ครับ พอเอาเต็นท์มาไหม
ไม่เอามา
เอาเปลมาเหรอ
ก็บอกให้เอาเปมา
จะยืมมาไม่จะยืมมาการตรงนี้ถ่ายรูปไหมสวยเลย
แพทโดนมีอยู่ในรถอะกลับไปเอาดิ
มาให้ดู
นี่ที่นายลงเมื่อกี้นั่นตรงที่เรายืนที่ผมยืนตรงนู้นที่นายลงเมื่อกี้ลงมาใกล้ถึงลำ
เมื่อกี้ ลอยลงอีกนิดหนึ่ง ตรงนี้นั้นจะประมาณ50 เมตร
ไม่ถึง
ความสูง
จากที่คุณอยู่
ไม่หมายถึงลงถึงพื้นนะครับใช้เชือก
ใช่
สวยอะค่ะ
แต่ลังล่างนู้นต้องจับจากข้างล่าง ยังไม่จับข้างล่างเนาะ เห็นปะ
ครับ
ดำๆไอ้นู้นไอ้นู้นก็มี
อันนี้ผู้ใหญ่นะคะ
กาแฟก็หยิบมา
ผู้ใหญ่บ้านค่ะเป็นคน
นึกว่าซื้อมาแล้วลืม
อันนี้ทีมของผู้ใหญ่บ้านนะคะ ฮัลโหลตูหูยูถึงแล้ว เงียบ
ทีมสำรวจทีมสำรวจ1 2 3เย้
ก้มไปเลย นอนก่อน
นอนนอนนอน
นอนกลั้น
เล่เล่เล่ตีไม่เป็น
เล่เล่เล่เดี๋ยวไม่มีโก้ดันเล่ดิจักเล่ดีก่อนเลย เล่ดีไม่มีโก้ดัน ถึงโก้ดินไหม
ตรงนั้นมีโกดิ้นไหม
อีกหน่อย
นิดหน่อย
ขอก็ลงไปอีกหน่อย
เอา
อ้ายเสียว โอ้ยเสียว
ตัดไส้ติ่งออกก่อนว่ะ
ได้รูปยังเนี่ย
ได้ถ่ายวิดีโออยู่ โอ๊ยเจ็บไส้ เจ็บไส้
เสียวใช่ไหม
เปล่าไอ้นี่มันดึงแล้ว
ทางลงสะดวก work มากเลย มันเดินดีชอบเลย
ตอนนี้จะถือคนเล่ามานั่งกินโนตรงนี้
กินกล้วยกินเว้ยนะ
ไม่กลัวพึ่ง
อะไรลุง
ยาบจัง
เจ็บไหมเจ็บไหม
ยาบจังเรียกลุงเลย
อย่าเรียกลุงนะ ไม่เป็นที่
อยากดี
เอ้ยแย่
เอาตังไปเลย
เอาตังไปเลย
ไม่ว่า
ใส่หมวกเต็มตัวแล้วเหรอคะ
เตรียมตัวแล้วครับ
ตื่นเต้นไหมคะ
มวกตั้งตำติเทศมา
ชิน
ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอ
ไม่นะแต่ว่าถ้ามันบินมาเยอะๆก็ มีนิดนึง
ไม่ได้กลัวสูงกลัวผึ้ง
กลัวผึ้ง ผึ้ง มัน ขนาดนี้แหละ 2-3 ชั้นทะลุบางสายพันธุ์
เอาเสื้อใส่กางเกงอย่าง
เขาไม่ใส่ถุงมือใส่เดี๋ยวใส่
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย มาแล้วเว้ย ตัวใหญ่ด้วยโอ้โหหึงเลย
อุ้ยอุ้ย
มาแล้วมาแล้วต้องปิดแล้วต้องปิดแล้ว
ปิดครับปิดครับ ปิดไฟก่อน
อย่าไปตบมัน
ไม่ได้ตบ
ปิดไฟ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 เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาที่หลัง
เอาสองขวดเลย
ให้ผมเอารับขวดหนึ่งด้วย
3แล้ว
ครับ
ผม2ด้วย
เอา5ละ
ผม1
6ละ
มีกำลังใจแล้วเนาะ
มีกำลังใจจับแล้ว
โอเคโอเค
ต้องนำตี
ต้องนำตีครับ แจ้งตีเนี่ยไม่มีอะไรกินเลย
หรือเพราะมันมืดก็เลยไม่ตื่นเต้นไม่เห็นข้างล่าง
ซึ่งนี่เรายึด
ได้ถูกมือนะ
ถ้า
ไม่ใช้เรดาร์ไม่ใช่
ถ้าเป็นกลางคืนแล้วมันมีดวงจันทร์ก็
ไม่ได้
ก็ไม่ได้เหมือนกัน
ต้องกลับบ้านเลย
กลับ อ๋อไปเป็นไหว้ครูเหรอ
กวาดล้านกวาดล้าน
เกือบดินก็แล้ว
โนราแล้ว
อันนี้ก่อยเล่น
อันนี้ก่อยแรกกัน
อันนี้ก่อยเล่นก่อน
เอาตีบานก่อน
ที่บ้านจ้าจะรวมเลยอย่างคนเป็นรอยลูก
เอาปีนี้แต่ว่า
ตกขึ้นมันตกขึ้น
ต้องปีนี้นู่นตกขึ้นแต่ขึ้นก็จำ
ก็จะลงไปบ้างนี่มาเลยมันจะน่ากล้ากลางขึ้นก็เลย
โอ้ยสุดยอดมันนักอะไรไม่ได้
ไปรักไว้
ต้องลงกี่คนปีนี้
เนี่ยลุงพลลง
อันนี้ลุงพลลงแล้วอ่ะ
ลุงพลเอง
ลุงพลตีพึ่ง
แม่ลงไปอยู่
ความจริงมันก็ดู safety เหมือน
บินนะ ลุงพลเป็นโกนางนอน ลุงพลเองก็ต่อยไป
เอาใจช่วยค่ะ
เลยจ้ะ
ลงไปก่อนเลยลงไปตึกดูแล้ว
นู่นไปนู่นไปแล้วไหนจริง
จันนู่นเลยปวดกล้วยกันนะ
อันวินไปรักรอบ
ใส่หมวกโกนไม้แล้วมัน
ไปยินวินไปแล้วนู่นวินไปแล้ว
ชิลมากเวอร์
ตื่นไม่ได้หมวกตี
เรื่องแกวินอยู่
ไม่มันมีหมวกในตัวเร็วเลย
หัวลานแล้วเต็มหมดเลย
ลงมานี่หมุนเลยลุงพลลงมานี่ก็กดหัว
ง่ายจัดไปได้เลยครับ
โหดมากครับลงแนวนี้
โหดมากดูก้อยเลย
โหดมาก
วันเย็นก้อยเลยใช่ไหมจะเงื้อดูได้
จุดเลย ไม่ติดดาว
ทุ่งตามไปเลยเนี่ย
มันมีอยู่เส้นนึง มีอยู่เส้นนึงเลย ดูแต่ตึ้งเลย
จะได้น้ำผึ้งเดือน5มานะคะ
เดือน 4
เดือน 5 เดือน 5 เดือน 5ในเขาเรียกอะไร
จันทรคติ
จันทรคติ
จันทรคติก็เดือน 5
กรรมวิธีมันต้องขนาดนี้เลยนะคุณ
มีที่กล้วยกลางมั้งรู้ดิ
เฮ้ยถ่ายไว้เยอะๆดิ เดี๋ยวเราไปลงขายดีกว่า
ขายคลิปเหรอ
สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมาขายน้ำผึ้งเดือน 5นี่นะคะ วิธีการทำเดี๋ยวคุณพี่เขาจะโรยตัวลงไปนะคะ แล้วก็ไป
คุณพี่ลุงพลใช่ไหมครับ
ลุงพลลงไปแล้ว
ลงไปแล้วลุงพลลงไปแล้ว
พี่เขาก็จะ
ลงไปหน้าผาสูงประมาณ100 เมตรครับ
ค่ะแล้วก็
ถ้าแท้กว่านี้ต้องมาจับเอง
ไปบีบน้ำผึ้งนะคะ จากหน้าผานะคะ
ล็อกเลย
ขวดออกมาให้เรานะคะ
ล็อกเลยล็อกแล้ว
ในราคาที่แบบไม่แพงเลยค่ะ ขวดละ 1,000 เท่านั้นนะคะ ถ้า CF มาตอนนี้พลอยลดให้เหลือ 950 นะคะ
ถ้าแท้กว่านี้มาจับเองนะครับแท้กว่านี้มาจับเอง
ซื้อกันมาเยอะๆนะคะ จะไปบอกพ่อให้พ่อมา
เฮ้ย มองก่อนต้องไปส่งไฟด้วย
อ๋อต้องส่งไฟลงไป
ส่งไฟ แล้วเราถ่ายสิคะ
ถ่ายอยู่ครับถ่ายอยู่ครับใจเย็น
สุมไฟนะคะ เพื่อว่าไล่ตัวผึ้งให้ออกจากรังนะคะ เพื่อเราจะได้สามารถบีบน้ำผึ้งออกไปได้นะคะ
เลิกกัน
อุ้ยผึ้งปลอมค่ะตัวหอม
น้ำไม่อาบ
ที่นี่นะคะ เอ้าถ่ายต่อสิคะ
เดี๋ยวพึ่งมา พึ่งมาอ๋อ
พึ่งมา
มาช้าใช่ไหมครับ
กินน้ำก่อนพี่ พึ่งมากินน้ำก่อนพี่เหนื่อยๆเอาเร็วๆถ่ายก่อนเร็ว
เดี๋ยวพึ่งมันมา
ถ่ายยังที่นี่นะคะเขาจะไม่มีการไล่ไม่มีการฆ่าตัวอ่อนฆ่าผึ้งนะคะเขาจะแค่ไล่ออกไปแล้วก็เอาน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็ผึ้งก็จะกลับมาที่รังนะคะ แล้วก็สร้างน้ำผึ้งได้ค่ะ จะไม่มีการทำลายระบบนิเวศอะไรนะคะ
ช่วงเดือนไหนนะครับ
ช่วงเดือน 5 ค่ะ
เดือน 5
เป็นช่วงที่ดีที่สุดในการเก็บน้ำผึ้งนะคะ เป็นในเขา
แต่ว่าถ้าเดือนปกติก็เดือนมีนา
เมษา
ไปแล้วนะคะ ดูนะคะวิธีการเก็บน้ำผึ้ง
อันนี้เป็นหน้าผานะครับ หน้าผา
ใส่หน้าเลย
ลงหน้าผาอุ้ยเจ็บไหมครับน็อกไหมน็อกยัง
คุณพระปิดไฟไหม
ต้องปิดไฟครับพุ่งมา
หน้าผาสูงประมาณ100 เมตรนะครับ1,000 2,000นะ
จริงเห็นไหมเมื่อกี้บอก1,000
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดเสียงเอาเดี๋ยวตัดเสียงเอา
ได้เดี๋ยวเอาแค่เป็นช่วงๆ
มองลงไปแล้ว
ดูดิ
เอาไฟลงไปอ่ะ
เนี่ยถ้าเจอ story เนี้ยหน้าผา100 เมตรอ่ะไม่ใช่มาเอากันง่ายๆอ่ะ
ที่จะเอาไปไล่ตัวผึ้งให้ออกจากรังผึ้งนะคะ เพื่อเราจะได้
ไม่เต้นเลย
เดี๋ยวใต้มันกัน
เป็นชุมชนที่น่ารักมากๆเลยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนเขาผิดกฎหมายไม่ใช่หรอ
ไม่ผิดกฎหมายครับ
เก็บรังผึ้งไม่ผิดกฎหมาย
เราอยู่ในเขตป่าชุมชนนะไม่ได้ลุกล้ำอุทยานมาเว้ยพึ่งมาเว้ย
พึ่งมาเหรอผมมานึกว่ามานานแล้ว
เมาแล้วแหละ
ไปทานข้าวดื่มน้ำก่อนนะคะพึ่งมา มองคือควัน
มองคือฟัน
ถ้ามองอีสานก็คือจะสถานที่นะ
มองใด
มองใดที่ใด
ถ่ายรอบดูมาแล้ว
ที่
มอง
ใกล้เคียงกัน
กวาด
เดี๋ยวถ้าเป็นภาษาเขมรก็จะเป็นหม่องกระโจ้เผียวพวกนี้
ตอนนี้บันทึกเลย ตอนนี้กวาด
ได้ไหม
ตอนนี้กำลังกวาดตัวออก
บ้านนะมาจากพม่า
อ๋อพม่า
มองกระโจ้เพียว
โลครับ
ประมาณ15 โล
โอ้เขาลงไปแป๊บเดียวได้เยอะเลยเนาะ
สาว
หลังเดียวนี่
ซอยพี่น้องตรง
หลังเดียวนี่
มันติดว่ามุมมัน
ก็เรียกอะไรสาวแหน
นี่นะคะน้ำผึ้งสดๆนะคะพรุ่งนี้เราก็จะ
มายัง
แพ็คใส่ขวดนะคะแล้วก็จะส่งไปถึง
โอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ว้าว
ไปส่งไปส่งไปส่ง
ผมทำไม่รู้
ปาด
นี่สดๆครับ สดๆครับ 100% ครับไม่เคี่ยวน้ำตาล
เพียงขวดละ950
เดี๋ยวได้ถ้วยได้จานไหม
เปล่าถ้วยก็ได้
เดี๋ยวมีด้วยไหม
เผื่อได้สัก100 ขวด สุดยอด รสชาติ
คนนี้พิมพ์ริพลอยนะครับ
น้ำผึ้งหยดของเราที่ไปเก็บผึ้ง
ลุงพลครับ
สุดยอดไปเลยค่ะ
ลุงพลแห่งนครศรีนะ
เปิดโอเพ่นไปเลยเปิดโอเพ่น
อารุณสวัสดิ์ค่ะ ไม่มีทะเลหมอกอ๋อมีทะเลหมอกอยู่ตรงนู้น ตรงนู้น
ก็เย็นควันกุ้ง
ตรงนู้น
โตลงยัง
ไปไหนหลับไหม
หลับค่ะ แล้วก็ตื่นด้วยเสียงกรน
ผ่านเลยนี่ตรงนี้
พัดดน
อันนี้ครับสรรพคุณครับ เหมาะกับผู้ชายนะครับอันนี้เป็นยาบำรุงกำลังอย่างดี เปรียบได้เหมือนอะไรนะไวอาก้าชั้นดี
ว้าวไวอาก้าชั้นดีเอาขายค่ะ
โอเคครับ
ผู้หญิงทานได้ผู้ชายทานดี
จำเหม็นเลยนะ
สรรพคุณของมันแต่ว่า
ไม่อะไรล่ะยูทูบสิละ
มันอยู่น้ำลงน้ำ
ถ่ายรูปตรงนี้
ถ่ายรูปกับติดต้นไม้ต้นนี้ด้วยเพราะว่าต้นนี้มันแข็งแรงมากรับก้อนหินไว้ได้ตั้ง ก้อนใหญ่มากเห็นไหม
เห็นทุกคนแหละจริงๆแล้วอ่ะ
เห็นไหม
เห็นทุกคนแหละ
เย้
เรมเจก3 โลป่ะ
จับมาได้เท่าไหร่ตอนนี้2 โล 2 โล 2 โล 1
พี่น้องค่ะเอาไปถือแล้วหมุนให้หน่อยตรงนั้นน่ะ
ไม่
คือไม่อยากลุกไปไหนแล้ว
ไม่หรอกมันดูเหมือนไกลเพราะมันขึ้นอย่าง
หมุนเลย
แล้วก็ลง
แต่ว่าคนไม่เคยเดินเหนื่อยแต่ถ้าเคยเดินแล้วมันมีลุ้น กูจะเดินอึดไปอยู่ตรงนั้น
ยิ้มด้วยอ่ะ
น่าเป็น
Thank you
สวัสดีครับ
ว้าย
วันนี้เรามาอยู่ที่ เขานางนอน
<laughs>